สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับ ล้าท่าผีนะฮะในเกม Phasmophobia ตอนนี้ผมอาจจะ พูดขึ้นนำหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็ระหว่างการเล่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้พูดแล้วเพราะว่า เจ็บคอนะฮะน่าจะเป็นอาการของคนที่ป่วยไม่สบายนะครับ ก็เลยอยากจะ save เสียงตัวเองไว้หน่อยเพราะฉะนั้น การเล่นหรือร่วมกับ เอฟ ซี หรืออะไรแบบนี้จะขออนุญาตลาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้หายดีก่อนแล้วผมค่อยไปเริ่มเล่นตามงานที่ได้รับมาก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามีงานของ คุณโกสเติร์ดด้วยนะครับที่อยากชวนไปเล่น Identity Fight แต่ตอนนี้คือไม่ไหวจริงครับถ้าแหกปากเนี่ย ผมน่าจะไม่เหลือเสียงไว้อีกแล้วนะฮะ วันนี้คนที่จะมาทำหน้าที่การ entertain หลักแทนตัวผมที่ไม่ค่อยมีเสียงแล้วหลังจากนี้นะฮะก็จะยกหน้าที่ให้กับพี่เซคัสเดอะเนฟไปเลยนะครับ
เล่นเกมผีมีอะไรให้ entertain นะ
<laughs> ก็แบบคุยกับผีตอบนู่นนี่นั่นแทนอะไรเงี้ยเออ หลังจากนี้ผมก็จะแบบว่าไม่ค่อยพูดค่อยจาแล้วนะครับอันนี้คือพยายามสู้สุดใจเลยอ่าเพื่อให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะยังได้รับชมคลิปการเล่นของ ARMdotexe ในทุกวันต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับ
ได้เปิด อ่า
เปิดอะไรฮะ
บอกว่าได้เปิดเสียงไมค์เปล่า
เปิดเปิด
ทำไมเสียงไมค์มันเบาๆดังๆ
เปิดเปิดแล้วทำไมอ่ะ ไมค์ไหนอ่ะไมค์พี่เหรอ เออเราผมก็กด ready แล้วนะครับอันนี้เป็น ห้องที่ผมตั้งนะเพราะว่าพี่ผมเพิ่ง ไปจุติใหม่มานะครับเอาละถ้างั้นเดี๋ยวผมจะยกมอบหน้าที่การ entertain ให้พี่ชายเลยนะครับ <laughs> สู้ๆนะฮะขอให้เต็มที่เพื่อแฟนคลับที่น่ารักของเรานะ
วันนี้เราก็มาอยู่กับบ้านหลังที่คุ้นเคยนะหก Tanglewood นะ ก็เป็นบ้านหลังแรกที่ทุกคนที่มาล่าผีเนี่ยผมว่าต้องต้องได้เล่นทางนั้นแหละ มันเป็นแบบที่ดูง่ายที่สุดนะแต่จริงๆแล้วแอบยากนะครับเพราะว่า ด้วยความที่พื้นที่มันแคบมากนะการหนีผีเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เมื่อไหร่ผีฮันเนี่ยมีคนตายแน่นอนนะปกติแบบนี้ มันก็มีเทคนิคนะในการหนีอ่ะคือตรงครัวนะฮะแต่ว่า มันจะมีสักกี่คนที่ทันไปถึงครัวแล้วไม่ตายอ่ะ วันนี้ก็เป็นฟ้าครึ้มนะ แล้วก็ อยู่ในบรรยากาศที่ texture ไม่โหลด ไม่ไม่ใช่ ทำไมทำไมกำแพงเมื่อกี้มันเป็นรอยด่างๆมันเป็นเมฆเลย
เจอแบบ มีกระจกด้วยอ่ะ
อ๋อมีกระจกด้วย
มีกระจกอยู่ตรงหน้าห้อง หน้าห้อง
เปิดไฟละ อุปกรณ์ที่เห็นเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ผมบอกให้น้องผมมีขึ้นมาจากทั้งสามรุ่นผสมสมกันนะเพื่อให้การเล่นเนี่ยมันสนุกเออมันสนุก ถ้าคุณใช้อุปกรณ์ tier สามทั้งกลุ่มเนี่ยแบบ tier สามทั้งกลุ่มมันก็จะดูแบบโอ้โห overpower เกินผีไม่มีโอกาสตอบโต้นะครับ ถ้าใช้อุปกรณ์ tier สองเนี่ยทั้งกลุ่มมันก็มีบางชิ้นที่เรารู้สึกว่า มันไม่ค่อยจะ สมจริง คือมันเป็นอุปกรณ์แหละเออแต่มันดูไม่ค่อยสมจริงนะ เพราะงั้น เราก็ผสมผสมนะ tier หนึ่ง tier สอง tier สามนะแล้วแต่ ไหนอยากใช้อะไรนะรูปร่างหน้าตาก็มีส่วนในการเลือกเหมือนกันนะ แต่เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจงใจเลือกให้เป็น tier หนึ่งเพราะว่าผมชอบรูปร่างหน้าตาเขานะครับมันดูเหมาะกับการเป็นเทอร์โมมิเตอร์ เราไม่อยากได้เครื่องยิงหน้าผากสแกนโควิด
เพราะตอนนี้เราก็เป็นโควิดอยู่แล้ว
อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นโควิดก็ได้ช่วงนี้มันก็น่ามีคนเป็นไข้เยอะเหมือนกัน มันช้ากว่าเครื่องยิงนะฮะแต่ว่ามันก็ทำให้ตื่นเต้นดีเฮ้ย ตรงห้องหน้าโรงรถมีกระดูก ผู้ตาย
แต่ว่ามีเบาะแสเรื่องอุณหภูมิบ้างไหมเนี่ย
ตอนนี้ยังหาเบาะแสอุณหภูมิไม่เจอนะอุณหภูมิส่วนมากมันจะอยู่ที่ประมาณ อ่าน่าจะประมาณสิบองศานะวันนี้ฟ้ามันครึ้มไงเอออากาศมันเย็นๆนะครับ โอเค ยังไม่เจอผีนะ ไม่เจอนะครับ แบบนี้ถ้าเป็น demon เนี่ยเรามีสิทธิ์ถูก hunt ตายได้นะ อยู่ นึกว่าผีอยู่
ไม่ได้มีพี่คนเดียวในบ้านซะหน่อย มันไม่ลดเลยนะเนี่ย ยังไงอะ
บางครั้งผีมันก็ roam นะ roam ไป roam ไกลเหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็อาจจะ
ผมลองเช็คในโรงรถดูก่อนเลยนะ ไม่น่าใช่นะครับ ในโรงรถนี่ เหมือนจะเปลี่ยนนะเหมือนเหมือนจะแบบ ไม่มี หายากจัด ไปซ่อนอยู่ไหนกันเนี่ย
รอบนี้ผีเขาซ่อนตัวนะ ยังหาจุดที่ผีอยู่ไม่เจอเลย จากที่ดูเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันมีบางช่วงที่อุณหภูมิมันลงแล้วก็ขึ้นแสดงว่าผีเนี่ยมีการเดินตามคนด้วยนะเออ เพราะงั้นก็ยิ่งหาห้องที่เป็นห้องพิเศษเขายากขึ้นนะครับ แต่เรายังไม่เจอ Ghost Event อะไรนะเพราะงั้นถ้าไม่มี Ghost Event เนี่ยส่วนมาก Sanity เราก็จะไม่ลดนะยกเว้นว่าเราจะเจอกับอ่า Phantom นะ Phantom เนี่ยเรามองเขาตรงๆเนี่ยเราจะเสีย Sanity ทันทีเลย เนี่ยรู้สึกว่าหาผีไม่เจอนะเดี๋ยวผมไปดูบนรถหน่อยว่า Sanity ผมกับน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เจอแล้วเหรอ
ยังยังเดี๋ยวผมว่าจะลองถือ อี เอ็ม เอฟ ไปเช็คแทนนะ ตอนนี้เราไม่สามารถวัดจาก ตัว อุณหภูมิได้นะครับเดี๋ยวผมจะถือ อี เอ็ม เอฟ เข้าไปลองตรวจสอบดูแทนแล้วกัน
อ่า Sanity ยังไม่เท่าไหร่ โอเคไม่เท่าไหร่ ผมว่าลงรถอาจจะเป็นในโรงรถก็ได้นะเดี๋ยวผมลองไปเช็คอีกทีนะ ไม่ลงรถก็ห้องซักผ้าเหมือนกับอุณหภูมิมันก็ไม่ได้สูงมากนะ แต่ปกติลงรถเนี่ยอุณหภูมิจะต่ำอยู่แล้วนะ เอาไม่ละตอนนี้อุณหภูมิขึ้นแล้วนะครับ ในโรงรถกับห้องซักผ้านี่อุณหภูมิขึ้นแล้ว แสดงว่าตอนนี้ ผีเนี่ยอาจจะกลับไปที่ห้อง Favorite Room ไปที่ห้องชอบที่ชอบชอบของเขาแล้ว
เป็นผีขี้อายที่ไม่ทำอะไรเปล่า
ชั้นใต้ดินเนี่ยมี มีลมหนาวมาจากปากนะมีไอออกมาแสดงว่าอาจจะอยู่ในชั้นใต้ดินก็ได้เออเป็นไปได้นะเป็นไปได้
ห้องอื่นไม่มี
ผมวางไม้เขียนแล้วผมไปเอาอีกอันนึงเพราะว่าพื้นที่มันกว้างนะครับชั้นใต้ดิน ต่อให้มีไม้กางเขน tier สามเนี่ยก็ไว้ใจไม่ได้นะเพราะว่าชั้นใต้ดินเนี่ยมันกว้างมาก กว้างมากยังไงก็ควรจะ ใส่สองอันนะเพื่อความปลอดภัย
เสียงแล้ววะ เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยนะครับ มีเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ ดังมาอาจจะเป็น วิญญาณมาทำเสียงใส่เราก็ได้นะ อุณหภูมิมันไม่ลดเลยอ๋อแต่ไอมามา ไอมานี่มันก็เป็นเบาะแสที่ค่อนข้างดีนะ
โซนตรงหน้าบันไดเนี่ยมักจะเป็นโซนที่เกิดปัญหานะ ตอนนี้ที่ผีอยู่ ถ่ายรูปกระจกไปยัง
เอ่อยังยัง
แล้วกระดูกก็เก็บไปยัง
ยัง กำลังจะเข้าไป
วิญญาณตัวนี้ชื่อเจนไว้นะ
เงียบจนผิดสังเกตเลยอะ หรือว่าเขาจะเป็นผีขี้อาย
ก็อาจจะ <coughs> เป็นไปได้ ถ้าไม่มีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นเลยระหว่างที่เราอยู่ในห้องเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะเป็นเฉด เป็นไปได้
เราเราเก็บเราเก็บกระจกนี้กลับได้ไหมอะ
ฮะ
เราเก็บกระจกกลับไปได้ไหมอะ
ไม่รู้ดิ ได้ปะไม่แน่ใจ
ได้ปะ
ฮะ
ได้ได้ <laughs> หิ้วกระจกกลับบ้านเนี่ยหิ้วกระจกกลับบ้านเลย
อุณหภูมิเนี่ยมันยังไม่ต่ำกว่าสิบนะ แล้วก็ไม่มี
ลองปิดไฟดูเผื่อจะมีออฟ
อีเวนต์ ไม่มีอีเวนต์อะไรเลยนะตอนนี้ไม่มีอีเวนต์อะไรเลย
นี่เอากระจกกลับบ้านไป อืมอุ้ย
ผมจะเช็ค
สวยงาม
fingerprint แล้วก็เดี๋ยวจะปิดไฟเพื่อออกไปดูความเคลื่อนไหวผ่านทางกล้องนะครับ คือถ้าเป็นเฉดเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่เคลื่อนไหวเวลามีคนอยู่ใกล้ แต่ว่าพอคนออกไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะทำการทำนู่นทำนี่ที่จำเป็นต้องทำนะ โอเคแต่ที่เช็ค fingerprint เนี่ยเหมือนจะไม่มีนะ ตอนนี้เหมือนจะไม่มีเออเหมือนจะไม่มีนะ เดี๋ยว ปิดไฟละ ต้องอดทนครับ กับเฉดนี่เราต้องอดทนหน่อย
อืม มันใช่หรือเปล่า เฮ้ยนั่นไงโยนของแล้ว
อ่ามีการมีการทำอะไรบางอย่างนะพอเราออกมาจากที่นะ ยิ่งเป็นไปได้สูงก็จะเป็นเฉดเลยนะ
นั่นโยนของใหญ่เลย
โอเคเดี๋ยวผมจะกลับเข้าไปติดตั้ง motion sensor นะฮะแล้วก็จะไปเช็คว่ามีการเขียน writing หรือว่าอุณหภูมิลดลงมากกว่าศูนย์หรือยัง ลดลงต่ำกว่าศูนย์หรือยัง
เดี๋ยวผมเปิดดูข้อมูลของเฉดให้นะ ทุกคนจะได้เห็นนะครับ เฉดเนี่ย ก็คือ อี เอ็ม เอฟ level ห้า Ghost Writing กับ Freezing นะครับ
เฮ้ยตอนนี้ อี เอ็ม เอฟ ขึ้นนะฮะ เลเวลห้านะครับ
มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งอย่าง
เลเวลห้านะ แต่ writing ยังไม่มีนะครับ อุณหภูมิก็ยังไม่ได้ลงต่ำกว่าศูนย์นะ ไม่ลงต่ำ อ่าผมจะเช็ค ghost อ่า finger finger นะ ultraviolet ghost finger
Ghost Finger มาไง fingerprint ก็ fingerprint Ghost Finger ชื่อท้าใหม่ในการโจมตีอ่ะ
เนี่ยจะจะสังเกตได้นะ ว่าพอผมเข้ามาเห็นปะมันเงียบเลยนะ การเคลื่อนไหวของผีอ่ะมันเงียบไป
แต่ว่าเมื่อกี้มีเซ็นเซอร์
แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนกับผีอะเดินเออผีอะเดินนะ เมื่อกี้ผีเดินนะ เดินเข้ามาทางผมนะเออ แต่ว่าไม่ทำอีเวนต์อะไร คืออยู่เฉยๆเงียบๆเฮ้ยนี่ไง fingerprint เจอแล้วฮะ fingerprint อยู่บน อ่า
ถ้างั้นก็ไม่ใช่อ่ะสิ
ต้าเวลเลต เออไม่ใช่ละ ไม่ใช่เฉดละตอนนี้ ตอนนี้ใน list เนี่ยเหลือจิน โกเรียว ไมลิง แล้วก็โอบาเกะ กล้องกล้องอยู่ไหนอะ
หืม
กล้องถ่ายรูปอะ
อ๋อ
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้นี้เนี่ย
เอาผมติดมือมาด้วยว่ะโทษ
ไม่ทันแล้วมั้ง
เดี๋ยวเอาไปให้
ก็จาง อ่า
แล้วผมรีบวิ่งไปให้แป๊บนึง เข้าชาร์จก่อนเข้าชาร์จ
ไม่ไม่ไม่ทันหรอกไปแล้วไปละไปละ
ยังไงก็มี Ghost Writing นี่พี่เอาไปถ่าย Ghost Writing ได้
ยังไม่มี ghost writing มีไหนหรอก
อ๋ออ๋อเออไม่มีนี่หว่า
จินโกเรียวโอบาเกะกับไมลิง
ส่องอยู่ในนั้นเลยเหรอไม่กลัวโดนผีตบหัวเหรอพี่
เรามี กางเขนนี่
แต่ sanity ไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะ เพราะมันไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ
อ่ะงั้นเราทดสอบอันใหม่นะ ปกติผีโกเรียวเนี่ย เขาจะมีอ่าเหมือนกับจะโผล่มาในกล้องถ้าเกิดว่า เรา ไม่อยู่ในพื้นที่นะ
ผีโพ พี่ เอาแล้วโดนผีหลอกเขาให้
เสีย sanity เยอะปะ
เอาเรื่อง
เหลือเท่าไหร่
เหลือเจ็ดสี่โอ้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ยังไหวอยู่ ไหวอยู่ไหว เมื่อกี้การหลอกของเขาใช้ อี เอ็ม เอฟ แค่สี่เอง อืมช่างเป็นพฤติกรรมที่แปลกประหลาดซะจริง
<laughs> เดาไม่ถูกเลย
ใช่ใช่ตอนนี้เดาไม่ถูกครับตอนนี้เดาไม่ถูก
เดาทางไม่ถูกเลยโอ้ยจมูกใครส้มเช้งนี่เอง ตอนนี้คือเหลือจินโกเรียวโอบาเกะไมลิง
ตอนเนี้ยเราจะควบคุมให้อยู่กับโกเรียวก่อนนะเพราะงั้นเราก็จะยังใช้หลักการเดิมนะก็คือเดี๋ยวผมจะออกไปดูกล้อง ว่าพอเราไม่อยู่เนี่ยเขาจะปรากฏตัวมาในกล้องหรือเปล่า จินเนี่ยน่าจะไม่น่าจะไม่นะเพราะจินนี่เขามีความสามารถในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเล่นงานเรานะแต่เนี่ยเขาเงียบ เงียบมาก เงียบแบบนี้ไม่น่าใช่จินนะเออไม่น่าใช่จิน แต่มันก็มีกรณีที่จะเป็นจินได้นะแต่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ตอนนี้ผมสงสัยเนี่ยคือโกเรียวกับไมลิง
พี่ไม่ลองเอา ghost box ไปคุยดู
Ghost box อืม ก็จริง
เฮ้ยแต่มันไม่มีเลยว่ะ มันไม่มีตัวที่ต้องใช้ ghost orb ghost box เลย มีแต่ ghost orb แต่ ghost orb เราก็ไม่เห็นป่ะ
ก็ตัดทิ้ง ghost orb ไม่เห็นก็ตัดทิ้งไปเลย ก็เหลือจินโกเรียวกับไมลิง ถ้าเป็น writing เนี่ยคือไมลิง ถ้าเป็น DOTS จะเป็นโกเรียวนะครับ แล้วก็ถ้า freezing คือจิน แต่ freezing เนี่ย ผมว่าน่าจะยังลงไม่ถึงเออน่าจะลงไม่ถึง writing เนี่ยผ่านมาตั้งนานแล้ว ปกติเขาน่าจะทำแล้ว เออเขาน่าจะทำแล้วนะ แต่เนี่ยเขาก็ไม่ทำเลยนะ
เดี๋ยวผมลองเข้าไปเช็คนะ มันต้องเช็คอะไรบ้างนะ freezing
อ่า writing freezing แล้วก็ DOTS DOTS นี่เดี๋ยวดูไว้เดี๋ยวดูเอง
เดี๋ยวผมลองลงไปดูหน่อยนะ ว่ามันมี writing ไหม พยายามสู้ชีวิตนะครับ สู้ชีวิต มืดจัด Writing ยังเงียบอยู่
ผมว่ามันมันไม่ writing นะ เพราะว่าถ้ามัน writing เนี่ยปกติมันน่าจะโชว์ละมันน่าจะโชว์แล้วจริง
Freezing ก็ไม่
ผ่านมานานแล้วนะ ผมว่าเป็นไปได้ที่จะเป็น DOTS อืม เป็น DOTS แต่มันไม่โชว์สภาพ DOTS นะครับ ผีกับ DOTS เนี่ยมันไม่ใช่ว่าถ้าเป็นตัวผีที่มี DOTS แล้วเดินผ่าน DOTS จะเป็นโชว์ขึ้นมาไม่ใช่นะ ผีของ Phasmo เนี่ยเขาจะมีสภาพที่เรียกว่าเข้าสู่สภาพ DOTS นะ ถ้าเขาไม่ได้เข้าสู่สภาพ DOTS เนี่ย ต่อให้เขาเดินผ่านตรง DOTS เนี่ยเขาก็จะไม่โผล่ตัวออกมานะครับ เพราะงั้นคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะเข้าใจว่า เอ้ย ถ้าเขาเดินผ่าน DOTS แล้วไม่มีเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เขาต้องเข้าสู่สภาวะ DOTS ก่อนนะ เออ ซึ่งบางครั้งสภาวะ DOTS อาจจะไม่ออกมาเลย นานมากด้วยนะ
แหม
Freezing อ่ะเป็นไง มีไหม
มันก็ไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงด้วย
มันก็ยังลงไม่สุด แล้ว อืม หรือว่ามันเป็นตัวที่ copy ตัวอื่นมา มันก็เลยแปลกๆ
ไม่ใช่ ถ้าแบบนั้นต้องมี ghost orb Mimic มันต้องมี ghost orb
อืม คือยังไงก็ต้องมีใช่ไหม
ใช่ Mimic ต้องมี ghost orb
แต่อันนี้มันแบบว่า ดูผิดวิสัยมากๆอ่ะ ผีมันไม่รันข้อมูลไงวะ <laughs> หรือมันก็รันอยู่แต่มันรันแบบแปลกๆ
ผมว่ามันคือ เอ้ย เปิดไฟไหมปิด มันจะลงมาเช็คเหรอ
ผมผมลงไปแล้วเมื่อกี้เนี้ยไม่เห็นหรอ แต่ว่าผมลองเปิดไฟดูจะได้แบบเห็นชัดๆ แล้วมันไม่ทำอะไรเลย
ห้าห้าสิบแปดแล้ว เปอร์เซ็นต์อะ
Can you can you write Can you write on the notes Can you show me some sign ได้แล้วผมว่าผมอยู่ในความมืดนานไปละ
sanity อะ กลับขึ้นมาแล้วมั้ง
อันนี้คือแบบทุ่มเทลงมาสำรวจหาด้วยตัวเองเลยเนี่ย แต่ว่าไม่สำเร็จครับ
Freezing เนี่ย มันใกล้ติดติดกับศูนย์เลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าอย่างเงี้ยมันถือเป็น minus ได้ไหมแบบ minus นิดเดียวอะไรแต่ปกติพวกผีที่มี freezing เนี่ย freezing มันจะลดลงเรื่อยๆนะ ยิ่งใช้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยยิ่งชัดเลยนะ มันจะลดแบบต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้คือมันก็ค้างอยู่ที่ประมาณเหนือศูนย์นิดนึงอืมผมเลยคิดว่าน่าจะเป็น Goryo มากกว่า เออจากประสบการณ์นะน่าจะเป็น Goryo นะ
โกเลียวเหรอ
เป็นไปได้มากที่สุด อืม เป็นไปได้มากที่สุด อ่า ในเมื่อมันจะเสียเวลานะ เราเดา เราเดา ผิดก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผีตัวนี้ ผีตัวนี้พฤติกรรมไม่ชัดเจนจริง เออ
ถ้าเราเดาถูกแปลว่า
ผมว่ามัน
พี่เนฟคือ
คือโกเรียว
ขั้นเทพ
เออ
มหาเทพแห่งการล่าผีนะครับ
แต่ถ้ามันเป็น freezing หรืออ่า ghost writing เนี่ย มันก็ไม่ใช่ความผิดผมนะ เพราะว่าเราดูแล้วมันไม่ลงทั้งคู่ เออ มันไม่ลงทั้งคู่
อืม มาดูกันว่าพี่เนฟเขาจะเป็นมหาเทพแห่งการล่าผีหรือเปล่า
มหาเทพอะไรเดาเฉดตอนแรกโดนตลบหลัง
ก็มันทำตัวเหมือนเป็นเฉดแต่ไม่ใช่ไง โกเลียวว่ะเทพจริงคนนี้
โกเลียวเออ
เทพเกินอะไรเกิน
ไม่หรอกหลักฐานมันชัดอยู่แล้วด้วยแหละเพราะมันไม่เขียนไม่อะไรไง ถ้ามันเป็นตัวอื่นอ่ะมันจะแบบฮะใช่เหรอแต่ว่าพอเป็นโกเลียวคือเออใช่ครับหลักฐานเป๊ะครับมันไม่เขียนไม่อะไร
อื ม เออบอกแล้วว่ามีประสบการณ์การล่าท้าผีมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับจนรู้แล้วว่าแบบอืมต้องประมาณนี้ต้องประมาณนี้ เอาละครับผมตอนนี้ก็เรียกว่าได้เวลาเหมาะสมแล้วครับอันนี้เราแค่แบบว่าซอฟๆเป็นน้ำจิ้มมาไว้ให้ทุกคนเนี่ย ไม่หลงลืมเสียงผมไปซะก่อนนะในแต่ละวันประมาณยี่สิบสองนาทีถือว่าเวลากำลังดีและเกินยี่สิบนาทีแล้ว <laughs> ล่าผีหนึ่งตัวโดนไปยี่สิบกว่านาทีเลยทีเดียวเชียวมันไม่ค่อยยอมโชว์อะไรนะแต่เราก็ยังถูกนะครับถือว่าภารกิจในวันนี้ของเรานะในการล่าท้าผีเนี่ยก็เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วด้วยครับด้วยความสามารถขั้นเทพของพี่เนฟนะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยว อี พี กลับมาได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม เอาละครับถ้างั้นเดี๋ยวเราก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนนะผมบอกตัวเองมากกว่านะครับผมจะได้ไปพักผ่อนเก็บเสียงไว้นะครับเอาไว้ตอนที่หายดีแล้วแล้วผมค่อยมาตุ้มตามบุ้มบ้ามกับ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรอบนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเรานะครับเพราะว่าคุณเนี่ยได้กลายเป็นคนสำคัญอีกหนึ่งคนที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ไปด้วยนะจะได้เอาไปติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราเนี่ยจะอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกวันเลยนะครับยกเว้นวันไหนมีธุระสำคัญที่ทำให้ลงคลิปไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะมาแจ้งไว้ก่อนผ่านทางช่องทางต่างๆเนาะจริงวันนี้ก็แจ้งได้นะแต่แบบ จิตวิญญาณของพี่เนฟเขารุนแรงมากนะเขาบอกว่า ไม่ได้หรอกน้อง อย่างน้อยน้องก็แบบมาลงเล่นสักหน่อยไม่ต้องพูดเยอะก็ได้อะไรงี้จะได้ให้ทุกคนเนี่ยไม่ พลาดจังหวะหรรษาของ ช่วงเวลา ARMdotexe ในแต่ละวันไปนะครับถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะสั้นหน่อยแต่ก็ ผลงานที่ทำได้ถือว่าดีมากนะครับ ส่วนงานอะไรก็ตามที่กำลังจะมีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าที่ คุณโกสเตอร์ donate ไว้จะให้ไปเล่น Identity Five หรือว่าคุณณัฐวุฒิเกตแก้วจะให้ช่วยเปิดไลฟ์แจก ไอ ดี เกม Gundam Sweet Battle เนี่ยเดี๋ยวไว้ผมหายดีเสียงกลับมาเป็นปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับช่วงนี้ก็ ค่อยๆพักผ่อนนะให้ให้ผมได้พักฟื้นเส้นเสียงตัวเองก่อนไม่งั้นเดี๋ยว จะระเบิดได้ง่ายๆนะเออยิ่งใช้เสียงเยอะนี่ยิ่งมีโอกาสระเบิดสูงนะครับ ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะอย่าลืมทำ Daily Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะจะได้มีความสุขทั่วๆกันแล้วไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ ARMdotexe นะครับใครที่จะนอนแล้วราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะฮะส่วนคนที่ยังไม่นอนก็ยาวๆไปใช้ชีวิตกันคุ้มไปเลยส่วนตัวผมเดี๋ยวก็ต้องขอไปพักผ่อนก่อนนะพี่เนฟเองก็เช่นกันนะครับผมแล้วไว้มาเจอกันใหม่นะฮะ
เอาไว้พบกันใหม่นะครับ
ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เออ ใครที่แบบสงสัยว่า เออ ปกติ ช่องนี้เสียงเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอออย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
แต่ไม่แน่อาจจะแบบถูกใจเสียงนี้ของผมมากกว่า แต่เราอย่าไปสนใจมันเลยครับ เอาล่ะ ผมขอตัวก่อนก็แล้วกันนะครับ